คำนี้พามารู้จักกับเอื้องกุหลาบครับ เป็น กล้วยไม้รากอากาศ ช่วงนี้กำลังออกดอก แต่มาเจอฝน ที่เชียงใหม่ฝนลง ก็เลยทำให้ ดอกไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ เพราะมันจะฉ่ำน้ำจนน้ำมันจะเน่า นี่คือสภาพที่โดนฝน ฝนตกทั้งคืนกับอีก หนึ่งวันครับที่เชียงใหม่ กล้วยไม้ โดนน้ำอาการ น่าเป็นห่วง นี่คือเอื้องกุหลาบ สี เหมือนกับนกเลย สีม่วงขาวม่วงและเป็นช่อ ปีดอกไม่เท่าไหร่เพราะว่าโดนฝน ฝนมาไว ครับ ก็เหลือความสวยงามให้ดู บางส่วน ช่อนี้ อยู่ในที่ร่มครับ ก็เลยสีไม่ค่อยสด ช่อหนึ่งก็มีเก็บ ยี่สิบดอก นะ เหมือนกับนก นะสีม่วงมีกระเปาะ เลี้ยงง่ายครับเป็นรากอากาศ เรื่องกุหลาบ ผมไม่ทันได้ดู ช่อนี้ก็เลยถูกแมลงกัดกินซะ เละเลยเหลือช่อเดียว ที่เห็น ไม่ทันสังเกตครับเวลาออกดอก จะมีแมลงเข้ามากิน เลี้ยงปลูกกับไปกระถางไม้ ฝนเพิ่งหยุดครับ กลัวมันจะเน่าก็เลยถ่ายไว้ เรื่องกุหลาบครับ สีสวยม่วง ขาว ออกเป็นช่อ นี่โดนแมลงกัดละ เลยไม่สวย ก็เลยช่อนี้ช่อหนึ่ง ที่ยังพอให้เห็น ปกติเอื้องกุหลาบนี่เขาจะชอบแดด แล้วก็ช่อยาว แต่ช่วงนี้ สภาพอากาศแปรปรวน เอื้องกุหลาบก็เลยได้สั้นแค่นี้ ฝนมาไว แดดไม่ค่อยมีครับ นี่โดนโดนฝนซะจนฉ่ำ ไม่รู้จะเน่าไหม ปลูกง่ายครับเป็นรากอากาศ เอื้องกุหลาบ นี่เป็นเอื้องกะเรกะล่อนครับ ปลูกไว้ที่บ้าน ออกช่อแตกช่อแล้ว จะเป็นช่อสีน้ำตาลครับ ดอกจะเป็นแบบนี้ กำลังออกดอก ตาม ช่อมีกอนี้ออกหลายดอก หลายช่อ ช่ออื่นกออื่นก็แตกต่อเหมือนกัน กำลังแตก ช่ออีกเยอะ แต่มีแมลงชอบมากัด แมลงเหมือนตัว เต่าทอง มันก็เลยแหว่งๆไปหน่อย นะฮะ ช่อเป็นแบบนี้ถ้าถูกแมลงกัด ดอกมันก็จะ หายไปเลย นี่จะถูกแมลงกัด ก็เลยไม่สวย นี่ นี่กำลังแต่งช่อออก ดอกยังไม่พร้อมยังไม่สุด นี่ หลายช่อ เขาปลูกแขวนไว้ที่ หน้าบ้าน นะฮะ กำลังแตกช่ออีกเยอะเลย กะเรกะร่อน ที่ทาง ทางเวียดนามเขาจะออกสีเหลือง ปลูกง่ายครับ จับใส่กระถาง ใส่กระถาง ไม้ แขวน มันไม่ตายครับ เป็นประเภทรากอากาศ นี่ผมไม่ได้รดน้ำนะครับคือช่วงนี้เชียงใหม่ฝนตกก็เลย พอโดนฝนปุ๊บก็ออกช่อทันทีแตกดอก เยอะมากครับที่บ้าน ชื่อเขากะเรกะร่อน ช่อนี้โดน แมลง กัด ก็เลยแตกช่อไม่ เหลือไม่กี่ช่อ ไม่กี่ดอก ช่อนี้รอด ช่อนี้ไม่รอด นี่ก็แตกใหม่ กะเรกะร่อนครับ ครับเดี๋ยวจะพามาชม กล้วยไม้อีกประเภทหนึ่งครับที่ไม่ค่อยเห็นบ่อยนัก ชื่อว่า ลิ้นกระบือ เรียกง่ายครับ เอาวางพาดต้นไม้หรือใส่กระถางมันก็ดอก เป็นไม้รากอากาศครับปลูกง่าย ดอกจะเป็นแบบนี้ออกเป็นช่อนี่ฮะเวลาออกดอกจะออกเป็นช่อยาว ก็จะมีดอก ออกตั้งแต่ อ่า ดอกแรก ฮะดอกจะเป็นแบบนี้สีน้ำตาล ครับ ช่อยาวครับ ดอกประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดถ้าสมบูรณ์จริงก็เก็บสิบสิบดอกช่อหนึ่ง อันนี้ ถูกฝนครับเน่า ถูกฝนมันก่อนฝนลง เป็นไม้ชอบแดดครับ ปลูกง่าย ลิ้น กระบือครับ ที่ปลูกใส่กระถาง แขวนไว้ที่บ้าน ดอกเขาจะสวยนะครับมีกระเปาะด้วยกระเปาะสี สีม่วง ที่ถ่ายย้อนแสงครับ สีน้ำตาล ตาลจุดกระเปาะก็จะเป็น สีม่วงเข้ม ชื่อของเขาลิ้นกระบือ ลิ้นกระบือครับ สวยงามอีกประเภทหนึ่ง ใบจะหนา หนาครับใบ ปลูกง่ายผม ปลูกติดเฉยๆถึงหน้าฝนรากเขาก็จะออกเอง เป็นช่อยาวครับ สมบูรณ์ก็ประมาณสิบดอกอันนี้คือ ถูกฝนเลยเลยเน่าไปก่อนได้ประมาณแปดดอก นี่ครับลิ้นกระบือครับ ครับจะพามารู้จักกับว่านมหาลาภนะชื่อ เป็น ไม้ประดับ ประเภท ว่านหัวจะอยู่ในดินครับ ดอกจะสีส้มสีแสดเป็นเป็นกรวย ปลูกใส่ลงดินหรือใส่กระถางก็ได้เวลาดอก ถ้าปลูกเยอะๆลงดินนี่เวลาดอก ออกดอกจะจะออกดอกดอกเยอะมาก พร้อมกันครับช่วง มีนาเมษานี่ผมไม่ทันไม่ทันดู มันมันเริ่มจะโรย ว่านมหาเสน่ห์ครับ เสริม โชคลาภ บารมี ไม่ทันดูครับ บางบางบางช่อก็โรยไปแล้ว นี่ปลูกใส่กระถางแขวน ชื่อเขาคือ ว่านมหาลาภ หงสาวดี ไม่ใช่ไม้ไทยนะครับเป็นไม้ที่มีถิ่นกำเนิดไปจาก แถบยุโรป สีส้มสดใสครับ นี่ถ้าไม่โรยจะจะเยอะ นี่มันเริ่มเริ่มโรยแล้ว เพราะมันเกือบเดือนแล้วครับที่ดอกผมไม่ทันเห็น นี่ครับถ้าออก ถ้าไม่โรยก็จะออกเป็นกลุ่ม สีแสดเป็นกรวย มีเกสรยาว ชื่อพ่อครับ ว่านมหาเสน่ห์ เสริม โชคลาภบารมี ที่ผมนำปลูกนี่คือเป็นพันธุ์ หงสาวดี ใส่ปลูกใส่กระถางฮะ แต่ลำลำต้นเขาจะยาว ยาวบางทีก็จะหักได้ถ้าเรา ดูแลดีมันก็อาจหัก ก็ต้อง ผูกมัดอะไรไว้ นะครับ ว่านมหาเสน่ห์ หงสาวดี ครับจะพามา ให้รู้จักกับพันธุ์ไม้ไทยอีกประเภทหนึ่งครับพุดดอกพุด ดอกสีขาวครับ เหมือนเหมือนกับ มะลิซ้อนหรือเปล่า แต่ดอกเขาจะมีซ้อนเยอะหน่อยหนึ่ง จะออกตรง ตรงปลาย ที่สูงต้นนี้สูงประมาณ เกือบร้อยเกือบร้อยเกือบเมตรกว่า สูงเกือบพ้นหัวผม เชียงใหม่มันก่อนฝนลงครับ ดอกพุดก็เลยออกดอกเยอะหน่อย ถูกฝนแล้วเริ่มออกดอกครับทีแรกคิดว่ามันจะตาย เขาก็แตกแตก แตกช่อ แตกใบแล้วก็ออกดอกเยอะมากเลย หอมครับกลางคืนก็หอม แต่ใบนะแมลงชอบมากินพวกหนอนพวกมามากิน ก็จะออกดอก เป็นชั้นๆดอกก็จะเป็นชั้นๆสีขาว ถ้ายังไม่บานน่าจะเป็นเหมือนกับที่เขาทำพวงมาลัยขายตามสี่แยกไฟแดงนะ นะฮะดอกก็เป็นแบบนี้สีขาวนวล ซ้อนกันหลายชั้น นี่ปลูกข้างบ้านครับ ในเวลาออกดอกจะออกเยอะแบบนี้ นี่ดูภาพรวม พุดซ้อนฮะใครที่ชอบ เอ่อไม้ไทยครับ นี่คือดอกพุด ถูกฝนผมไม่ได้รดน้ำครับถูกฝนมันออกดอกมากเลย ลำต้นเขาจะเป็นแบบนี้ครับ นี่คือลำต้นเขา ที่กำลังจะดอกอีกเยอะนะ ที่ดอกแล้วก็เยอะ ดอกพุด ดอกนี่ดอกใหญ่ครับประมาณกว้างประมาณหนึ่งนิ้ว พุดไทยครับ สีขาว